สวัสดีครับพ่อวุฒิครับ
ครับ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ครับผมมาติดตามแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายของ พ่อวุฒิครับในงวดของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คำแก้วก็ฝากให้ผมนำเสื้อครับ
ครับ
เสื้อมามอบให้พ่อวุฒิครับจำนวน 5 ตัวนะพ่อครับก็คือเป็นเสื้อตัวนี้เลยครับ
ครับ ครับ
ก็คือคำแก้วร่วม ทำบุญแล้วก็ มอบให้สมาชิกของพ่อวุฒิด้วย
ครับ
ก็คือทีมงานของพ่อวุฒิทั้งหมด 4 คนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับมอบมาให้ 5 ตัว
ครับ
ครับเพื่อเอาไว้ใส่ในการ ทำงานในการอะไรเขาเรียกอะไรนะพ่อ
ไปฌาปนกิจศพ
ครับก็คือทีมงานของพ่อวุฒิเนาะ
ครับ
ครับ ก็คือพ่อวุฒิสั่งผมแบบนี้เลยเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวพ่อหันหลังให้ท่านผู้ชมดูหน่อย ครับก็คือคำแก้วเขาฝากมาให้อันนี้ครับ ที่พ่อสั่งเนาะก็ตามนี้เลยเนาะพ่อ
ครับ ครับ
วันสุดท้ายได้ทุกคนครับ
ครับ
พ่อวุฒิเขาก็เป็นหัวหน้าของสัปเหร่อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ อันนี้ครับพ่อ
ครับ
คราวนี้ก็มาพูดถึงเรื่อง ความฝันของพ่อวุฒิเนาะครับ
ครับ
คือพ่อได้ความฝันแล้วบ่ครับ
พ่อฝันได้2 มื้อ
2 มื้อแล้วเนาะครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวให้พ่อเว้าเลยเนาะครับ
ครับ
ครับครับ
อันนั้นพ่อฝัน ว่า รถพ่อหาย รถมอเตอร์ไซค์คันขี่ซุมื้อหายไปหม่องใดเพราะว่าพ่อเอาจอดไว้บ้าน พ่อก็เลยย่างวนหาบ่เห็นบัดทีนี้พ่อก็เห็นคนหลายๆอยู่บ้านแม่ล่ะบ้านแม่ บ้านยายบ้านแม่นี่ล่ะพ่อก็เลยย่างไปเบิ่ง เห็นแต่เพิ่น ยื่นล้อมรถพ่ออยู่ เพิ่นว่าผู้ใดลักรถมาจอดไว้นี้เพิ่นว่า ลักรถนั่นรถพ่อล่ะพอตามไปเพราะว่าเป็นรถพ่อ เขาลักไปเขาก็ยื่นอ้อมอยู่พ่อก็เลยว่าเขาเฮ็ดหยังอ้อมรถพ่ออยู่คนกะประมาณ5-6คนนี่ล่ะ พ่อก็เลยย่างไปเบิ่งพอย่างไปเบิ่งพ่อว่าอุ้ย นี่ละพ่อนำหาอยู่พ่อว่า พ่อนำหาอยู่เพิ่นก็ว่าว่าสิถามอยู่ว่า รถไผเพิ่นว่า อันนั้นเอามาจอดไว้บ้านเพิ่นเพิ่นว่า พ่อก็เลยว่ารถพ่อละพ่อนำหาอยู่พ่อว่าว่าทีนี้ เขาลักไปน่ะเขาไปลักปลด ป้ายทะเบียนข้างหลังนั้นออก วางไว้แต่บ่ได้เอาไปดอกแต่วางไว้ข้างล่าง พ่อก็เลยว่าที่แรกพ่อบ่เห็นเลยป้าย พอเห็นแต่รถพ่อก็เลยแต่กุญแจบ่เห็น พ่อก็เลยจูงมา จูงว่าเสียมากลับสิกลับบ้าน มาทีนี้พ่อเห็นป้ายทะเบียนรถวางอยู่ข้างๆในป่าๆน้อยๆล่ะ ในเงาไม้พ่อก็เลยว่าโอ้ยนี่ทะเบียนก็เห็นอยู่พ่อว่าพ่อก็เลยจูงกลับบ้านพ่อนี่ พ่อก็เลยจูงมา พ่อก็ว่ามันบ่หายดอกเห็นแล้วพ่อว่า พ่อฝันซ้ำนี่แหละ
อืมครับครับ ก็คือในความฝันรอบนี้ ฝันว่ารถเจ้าของหาย
ครับ
และก็ไปตามจนเจอ
ครับ
แต่ป้ายทะเบียนเพิ่นถอดออก
ถอดออก
ลูกกุญแจก็บ่เห็นแม่นบ่ครับพ่อ
บ่เห็น
อืมครับครับเป็นรถมอไซค์หรือว่ารถยนต์ครับพ่อ
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์คันนี้ล่ะคันเดียวนี่ล่ะคันพ่อขี่นี่
อ๋อ คือคันนี้เนาะครับ
ครับ
ทะเบียน อันนี้คือทะเบียนเนาะพ่อเนาะ
ทะเบียนมันจากอันนี้แน่มัน นี่ละ392
392ครับท่านผู้ชม คันนี้ครับที่คุณพ่อ ฝันเกี่ยว ผ่านมาได้2มื้อแล้วครับ ทะเบียนรถคือ392ก็ระวัง362ไว้ด้วยเนาะครับ
ครับ
ตั้งแต่ผมมาเฮ็ดคลิปของพ่อวุฒิส่วนมากแล้วพ่อสิ ฝันเกี่ยวกับรถยนต์หลายกว่าเนาะครับอันนี้น่าสิเป็นครั้งแรก
แม่น กำลังฝันครั้งแรกเพราะบ่เคยฝันว่ารถคันนี้หายจักเทื่อแรกเลย
ครับ แล้วในความฝันนี่มันแปลกตรงที่ว่าพ่อหายไปพ่อไปตามแต่มันมีคนมามุงเบิ่งเนาะพ่อ
ครับเขาถอดป้ายทะเบียนออกนำ
ครับ อืม แล้วลูกกุญแจก็หาย
หายแต่ว่าตอนพอเจอรถแล้วพอบ่ได้ขี่มาได้พอจูงมา
ลูก ครับครับ
ในฝันนั้นพอจูงมา
อืมไอ้
แต่รถนี่ได้คืนอยู่
ลูกกุญแจนี่มีเบอร์บ่พ่อ
ลูกกุญแจพอก็บ่เคยเบิ่งจักเทื่อ
ครับเพราะว่าลูกกุญแจมันก็หายเนาะที่คุณพ่อสิเสียบลูกกุญแจไว้ตลอดครับท่านผู้ชม ครับ
บ่มีดอกมีอยู่มันหลุบ
มีบ่ มีเบอร์หยังครับพ่อ
มันเก่าแฮงรถคันนี้
เดี๋ยวขอเบิ่งหน่อยครับ ปกติมันสิมีตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่ บ่เห็น
โอ้เลขมันอันนั้นล่ะครับท่านผู้ชม
มันล่างหมดล่ะ
ครับ ครับ มันมองบ่เห็นล่ะครับ
ครับ
ปกติลูกกุญแจหายนำก็สิมีเลขลูกกุญแจเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับอันนี้หายไปแล้วครับ คือมันเก่าแล้ว
เก่าแห้ง
เลาะห้อยมันก็ลบไปแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับบ่เป็นหยังครับ
ครับ
ก็ยึดเอาเลขทะเบียนรถเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ฝันประมาณนี้แล้วคุณพ่อวุฒิสิ ตีตัวเลขเพิ่มเติมเป็นตัวใดเนี่ยครับหรือว่าเอาตัวนี้เลย
พ่อก็ว่า เอาทะเบียนรถนี่ละ
ครับ
ทะเบียนรถกับบ้านเลขที่อันพ่อเพิ่นไปพ่อไปนำพ่อรถเพิ่นอยู่บ้านยาย
ครับ
บ้านยายนั่นล่ะ
อ๋อ รถหายไปแต่ไปเจออยู่ที่บ้านยาย
แม่น แม่นพอไปเจออยู่บ้านยายล่ะรถนั้นพ่อก็ได้กลับคืนมาอยู่กะแต่ว่าพอจูงมาในฝัน
ครับลูกกุญแจบ่ได้
บ่เห็น
ครับครับ โอเคครับก็ เอาตามที่คุณพ่อวิเคราะห์ตัวเลขให้ก็แล้วกันเนาะครับ
ครับ
พ่อสิตีใส่ทะเบียนรถกับบ้านเลขที่
แม่น
บ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ
บ้านเลขที่ยาย96
96มีหมู่บ่ครับพ่อ
หมู่2
จะเขียนหมู่นำเนี่ยครับ เดี๋ยวมันออก962นะพ่อเนาะ
แม่น
เพราะว่าบางคนเพิ่นก็เอามาใส่ต่อกันเป็น962ครับ
ครับ
แต่ลองพิจารณาเบิ่งนะครับวงเล็บข้างล่าง962ไว้นำนะครับพ่อ วงเล็บไว้นะ ครับบางคนก็สิเอามาต่อใส่
ตัวมันก็ซ้ำ62ละตัวนี้ก็กลับเอา
ครับ
ทะเบียนรถ
ก็ซ้ำกับตัวเดียวกัน
เมื่อตัวเดียวกัน
ครับนี่ครับท่านผู้ชม
ครับ
แนวทางตัวเลขความฝันของพ่อวุฒิครับโค้งสุดท้ายครับ คุณพ่อก็ฝันว่ามอเตอร์ไซค์ของตัวเองหายไปครับท่านผู้ชมคือทะเบียน392ครับแล้วก็ไปตามจนเจอครับ ลูกกุญแจหายไปเลยครับไม่ได้กลับคืนมาครับคุณพ่อจูงรถกลับมาที่บ้านเหมือนเดิมครับแล้วบ้านที่คุณพ่อไปเจอ รถคันนี้ครับก็คือบ้านเลขที่96หมู่2ครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับ
อันนั้น เอาอยู่บ่บ้านเลขที่พอไปเบิ่งมาแล้วพอไปฝันอันคลิปแรก
ครับ อ๋อบ้านเลขที่ที่
ครับ
ฝันคลิปแรกบ้านเลขที่งั้นนะครับพ่อ
528
528ครับบ้านเลขที่ แรกที่ คุณพ่อ ฝันครับแล้วก็ยังไม่ได้ให้แนวทางมาเนาะก็คือ5528
แม่น
ครับ แล้วก็มี FC หลายท่านถามถึงเลขที่คุณพ่อไปทำพิธีครับ
ครับได้อยู่
เลขยังครับพ่อเขียนใส่น้ำหน่อยครับ
พ่อเขียนไว้อยู่พอยานพ่อหลงคือกัน
ครับ อันนี้เป็นเลข ขายังก็พอเขาเรียกยังก็
เลขทำพิธีล่ะแต่ว่าพอไปเฮ็ดมื้อนั้นพอไปเฮ็ดอันนั้นพญาบึ้งนำที่แรกว่าสิบ่ได้ไปเฮ็ด
ครับ
พอก็เลยไปก็ ไปแล้วพอมันอยู่นำกันพอเลยเฮ็ดมันก็ได้เลขตัวเดียวกัน
ครับ
เลขตัวเดียวกันเป๊ะเลย
พญาบึ้งกับเลขที่ว่าพ่อว่าไปเฮ็ดไถโบราณไถเก่าเนาะ
แม่น
ครับ เขียนไว้ก็ได้ครับเพื่อท่านผู้ชมมักเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ก็คือนอกเหนือจากความฝันครับแล้วก็ BFC เพิ่นถามมาหลายครับท่านผู้ชมครับว่าเลขพญาบึ้งเป็นเลขอีหยังแล้วก็เลขที่คุณพ่อบอกไว้ตั้งแต่คลิปแรกว่าสิไปเฮ็ด เลข ขอเลขกับ ไถเก่าโบราณครับท่านผู้ชม
ได้ซ้ำนี่ได้คือกันแล้วก็บ้านเลขที่ยาย
ครับ
นี่
190
ครับนี่เลขทำพิธี
ครับ
เทื่อแรกแล้วก็เลขพญาบึ้งพอไปขอก็ได้190คือกัน
ครับ ก็เลยกัน160
ได้ แม่นได้สองเทื่อเลยได้ตัวเดียวพร้อม
ครับ
วันนี้เลขเอาไถโบราณไปเฮ็ดนั่นได้190กับ69
โอเคครับ
แม่น
ก็ตามนี้เนาะพ่อ
ครับ
ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อวุฒิเล่าให้ฟังครับก็คือแนวทางความฝันแล้วก็ตัวเลขเพิ่มเติมที่ท่านผู้ชมถามมาเนาะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวให้คุณพ่อวุฒิอวยพรให้ FC หน่อยเนาะครับพ่อ
ครับ
ครับ
ก็ ขอให้ FC ทุกท่านทุกคน ก็ ให้มีโชคมีลาภรวยรวยหมดทุกคน
ครับ
ครับแต่ว่าเลขงวดนี้หลายโตอยู่เพราะว่าเลขทำพิธีนำเลขฝันแน่
ครับ
เลขสูตรก็มีเนาะเลขสูตรพ่อก็ให้ไปแล้วล่ะ
ครับ ครับก็ให้
แต่ว่า
พิจารณาเบิ่งเอาเนาะพ่อเนาะ
ครับแต่ว่างวดนี้หากับเก่าพอมั่นใจอยู่มาบ่ลางกับบน ครับ
อืมครับ
กาขอขอบคุณคำแก้วนำคำแก้วมอบเสือให้พ่อกับเขยอีสานใต้หาโต้
ครับ
ครับเดี๋ยวพอเสียไปแจกหมู่
ครับ
ครับ
โอเคครับพ่อขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับสาธุ